ค่ะก็นี่นะคะ อุปกรณ์ในการที่จะผัดนะคะ มะเขือยาวนะคะเมย์ก็ลวกน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะต้มนะคะแล้วก็ใส่เกลือนะคะ เพื่อไม่ให้ มะเขือดำนะคะ ใบโหระพาพริกนะคะพริกขี้หนูจินดาเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็ หมูสับนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาค่ะมาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ก็เมย์ก็ ทำเมนูนะคะ <laughs> มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตั้งน้ำมันนะคะ ใส่พริกที่โขลกกับกระเทียมไว้นะคะ ลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อไม่ไม่ชอบเอ่อมันนะคะ เราก็จะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ผัดพอให้ มัน หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ อุปกรณ์นี้ก็เตรียมไว้แล้วนะคะหมูสับนะคะ มะเขือก็ลวกน้ำต้มลวกน้ำนะคะ ใส่เกลือเพื่อที่ไม่ให้มะเขือดำไปแล้วนะคะโหระพานะคะเพื่อนๆค่ะง่ายๆนะคะเพื่อนๆกินอยู่ง่ายๆสไตล์เม่นะคะ หอมนะคะพริก หอมนะคะ วันนี้ไปดูคลิปให้เพื่อนๆช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า วันนี้ <laughs> ลง ต้นซื้อดินมานะคะ ก็เปลี่ยนกระถางลงต้นไม้ที่เพาะไว้นะคะ ก็ตะไคร้นะคะแล้วก็ลงตะไคร้ลงต้นไม้สวยงามนะคะ ก็ปลูกหญ้าให้น้องแมวนะคะปลูกหญ้าไว้ให้น้องแมวทานด้วยนะคะก็ซื้อหญ้าข้าวหญ้านะคะ กระถางแบบพลาสติกเล็กๆนะคะห้าสิบบาท โอ้ยฉุนนะคะขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ก็ไม่กี่วันเองนะคะ ก็ใส่หมูลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ สองสามวันก็ แห้งแล้วนะคะ ตอนเขาเอามาสดเคี้ยวดีจังเลยนะคะไม่กี่วันแห้ง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะแล้วก็จะผัดหมูให้สุกนะคะผัดหมูกับพริกให้สุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ให้ทำ เสียเวลานะคะแล้วก็จะ ตัดต่อคลิปให้มันสั้นกระชับ พอหมูเริ่มพอสุกได้ที่แล้วนะคะแล้วก็จะหยอดน้ำปลาไปนิดหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะเค็มไปเพราะว่าเมย์จะผัด ใส่เต้าเจี้ยวนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวคลุกเคล้าให้ทั่วกันก่อน นี่ก็จะใส่น้ำก้นครกลงไปนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ <laughs> ละก้นถ้วยนะคะ พูดผิดนะคะ ก็ตักออกจากครกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ผักเมย์ชอบลูกชายชอบคลุกน้ำนะคะ <laughs> คลุกน้ำพวกผักนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยวใส่ผักไปด้วยนะคะ ใส่มะเขือยาวไปมันก็จะนี่นะคะมันจะแห้งใส่ไปเลยนะคะ ตอนนี้ กระทะข้างๆกระทะจะได้ไม่ไหม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่น้ำจนน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะมีก้อนนี้นะคะ ผักที่ต้มลวกไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะเละนะคะเพราะผักเราต้มแล้วนะคะมีก็จะใส่อันนี้ลงไปก่อนนะคะ เค็มไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะดอกน้ำตาลมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำตาล น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะตันโดนะคะ ก็ผงนัวนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสก่อนนะคะ ก่อนจะใส่อย่างอื่นนะคะ ก็ ผงนัว โอเคนะคะ เราจะมาชิมรสกันนะคะว่าเป็นยังไงมั่งนี่นะคะ เราลวกมะเขือไว้แล้วมะเขือก็สุกเร็วแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่คลุกเคล้าให้เข้ากันก็โอเคแล้วเดี๋ยวก็ชิมรสนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่ายังขาดรสอะไร บ้างนะคะ อืม อร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ว่าจะเติมอันนี้นะคะก็กลัวใจ <coughs> เอ้ยฉุนเพราะว่าเราใส่ เขาเรียก <coughs> ใส่ เต้าเจี้ยวไปนะคะเพื่อนๆค่ะแม่ฉุนเลยนะคะก็แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็นี่นะคะ สุดท้ายแล้วเพื่อความหอมอร่อยนะคะก็ใส่ไปนะคะ ใบโหระพานะคะใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะปิดแก๊สก่อนนะคะเพราะว่า โหระพาโดนไฟก็สลดแล้วนะคะก็แค่นี้เองนะคะ หมูสับผัดโหระพานะคะ น่ารับทานไหมคะเพื่อนๆค่ะเอามาค่ะมาเอามาทานด้วยกันกับเมย์นะคะ เมนู แซ่บง่ายๆสไตล์เมย์นะคะเพื่อนๆค่ะก็เกลี่ยให้ผักมันแบบโดนแบบความร้อนนะคะแค่นี้เองผักก็สลดแล้วนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะหมูสับนะคะผัดโหระพานะคะมะเขือยาวนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะนี่นะคะมะเขือยาวก็จะเขียวน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะมาค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันกับเมย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching the video cookie yummy. Thank you. Bye bye.